We've got the squad together to get into what's new in Pro Clubs in FIFA 23. Over to you.
ก็หลังจากที่ทาง EA เนี่ยเผยตัวอย่างอย่างเป็นทางการของ Pro Clubs ใน FIFA 23 ออกมาให้เราได้เห็นแล้วเนี่ย ถึงส่วนตัวผมเนี่ยจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆมากทำให้เราได้ว้าวเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่านะมันก็ยังมีบางส่วนเหมือนกันนะครับ ที่เหมือนจะเป็นการพัฒนาตัวเกมเนี่ยที่มันดูน่าสนใจอยู่นะ และในส่วนนี้เนี่ยก็ยังมีข่าวของระบบ Cross-play ที่น่าจะทำให้หลายๆ คนที่เล่นในโหมด Pro Clubs เนี่ยมีความหวังมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับคลิปนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาเล่าอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะ ลองไปชมกันเลยนะครับ
Welcome to the World Game. Welcome to FIFA 23.
ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอแจ้งทุกคนเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ว่าในภาคหน้าใน FIFA 23 เนี่ยโหมด Pro Clubs และก็ Volta เนี่ยมันจะมีการเก็บ Progression ร่วมกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกของรางวัลหรือว่าชุดแต่งต่างๆเนี่ยมันจะใช้ร่วมกันในทั้ง 2 โหมดนี้เลยนะครับ ซึ่งหลายๆ ส่วนในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึงทั้ง 2 โหมดนี้ค่อนข้างบ่อยเลยนะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาคุยกันทีละเรื่องเลยนะครับเรื่องแรกเลยนะครับก็คือ Play Your Way and Grow Your Pros นะครับจากในภาคที่แล้วเนี่ยที่ทางทีมงานได้รับ feedback มาค่อนข้างมากเลยนะครับว่าอยากจะให้มีโหมดอื่นๆ ให้เราเนี่ยเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมใน Pro Clubs ได้บ้างนะครับเพราะอย่างในภาคก่อนๆเนี่ยมันจะมีแค่การ drop in กับการไปแข่งเป็นแมตช์ของทีมเลยนะครับมันก็เลยดูเหมือนว่าการเก็บ XP ต่างๆเนี่ยมันดูจะเหนื่อยไปหน่อยนะกว่าที่เลเวลจะขึ้นกว่าจะปลดล็อก perk แต่ละอย่างนะครับในภาคนี้เนี่ยทางทีมงานก็เลยเอาคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาครับผมอย่างการเข้าไปเล่นในโหมดซ้อมของเกมเข้าไปเล่น skill game เนี่ยนะครับในภาคนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเอาตัวละคร Pro Clubs ของเราเนี่ยเข้าไปเล่นเพื่อเก็บ XP ได้แล้วนะครับแล้วก็นอกเหนือจากการไปเล่น skill game เนี่ยนะเพื่อที่จะเป็นการเก็บ XP ทางอ้อมแล้วเนี่ยนะครับเราเนี่ยยังสามารถชวนเพื่อนของเราเนี่ยไปเล่นในโหมด Volta เพื่อเก็บ XP ให้กับตัวละครของเราได้อีกด้วยนะครับซึ่งในส่วนของการเก็บเลเวลของตัวละครในภาคนี้เนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเลยนะอย่างการที่ตัวละครของเราเนี่ยจะไต่ระดับขึ้นไปในแต่ละเลเวลเนี่ยนะครับภาคนี้เนี่ยก็จะมีการปรับให้ใช้ XP ในการที่จะอัพแต่ละเลเวลของตัวละครให้มันน้อยลงนะครับแล้วก็ในภาคนี้เนี่ยเลเวลสูงสุดของตัวละครเนี่ยมันจะไม่ใช่ 25 แล้วนะครับมันคือเลเวล100 เลยนะแล้วก็จำนวน skill point ที่เราจะเอาไปอัปเกรดตัวละครของเราในภาคนี้เนี่ยมันจะถูกจำกัดไว้ที่สูงสุดเลยก็คือ 185 skill point นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยก็คือในส่วนของ perk ทั้งหลายเนี่ยนะครับ perk พวกนี้เนี่ยมันจะถูกปลดล็อกทั้งหมดเนี่ยในตอนที่ตัวละครของเราเข้าสู่เลเวล 25 และหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นการปลดล็อกพวกช่องใส่ perk หรือว่า skill point แทนนะครับซึ่งในส่วนของ perk และ skill point เนี่ยผมยอมรับตามตรงเลยนะว่าผมไม่ทราบเลยนะครับว่าในภาค 22 เนี่ยมันจำกัดเอาไว้ที่เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยว่ามันแตกต่างกันมากแค่ไหนเนี่ยนะครับยังไงเนี่ยก็ลองมาคอมเมนต์แชร์กันเอาไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนถัดมานะครับก็คือเรื่องของ Shared Seasons Progress นะครับก็อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปเนี่ยแหละครับเรื่องที่ Pro Clubs กับ Volta เนี่ยมันจะมีการเก็บ Progression ร่วมกัน คือถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยเนี่ยไม่ว่าเราจะไปเล่นใน Drop-Ins League Cup หรือว่า Friendly Match ใน Pro Club หรือว่าเราเนี่ยจะไปเล่น Arcade หรือว่า Squad ใน Volta เนี่ยนะครับมันจะมีการเก็บเป็น SP นะครับหรือว่า Seasonal Progression ร่วมกันครับผม ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเล่นจบไปเกมเกมหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะให้รางวัลมาเป็น SP กับ Volta Coin ให้เราเนี่ยไปซื้อของปลดล็อกชุดแข่งต่างๆ ได้นะครับจากใน Volta Shop แล้วก็พวกชุดแข่งต่างๆจาก Volta Shop เนี่ยนะครับมันจะมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งนะ ว่ามันจะไม่สามารถเอามาใช้ร่วมกันได้ทั้งหมดนะครับระหว่าง Volta กับ Pro Clubs เนี่ยนะอาจจะไม่มีพวกเสื้อเรืองแสงอะไรพวกนี้จากใน Volta นะ แต่ว่าจากที่ดูๆแล้วเนี่ยผู้เล่นที่เล่นใน Pro Clubs เนี่ยนะครับแล้วไปซื้อของแต่งจาก Volta Shop เนี่ยก็น่าจะมีของใหม่ๆอย่างรอยสักทรงผมหนวดเคราหรือว่าเครื่องประดับใหม่ๆให้เราเนี่ยเอามาปรับแต่งตัวละครกันได้เต็มที่นะครับแล้วก็เรื่องของ Volta นะครับขอพูดถึง Volta Football Update นิดนึงนะครับก็คือในหมวด Volta ในภาคนี้เนี่ยมันจะมีการเพิ่ม Arcade เกมเข้ามาใหม่อีกถึง 6 เกมเลย ที่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเราเนี่ยมีเพื่อนที่เล่น Pro Clubs อยู่แล้วด้วยเนี่ยนะครับพากันไปเล่น Volta เนี่ยน่าจะสนุกเลยนะ แถมยังได้ XP กับ Volta Coin มาปลดล็อกของแต่งให้กับตัวละครเราได้ด้วยนะครับ มีตัวเกมให้เราเลือกไปเล่นได้ค่อนข้างหลากหลายเลย มีเกมที่ให้เราเนี่ยเลี้ยงบอลข้ามสิ่งกีดขวางหรือว่าฟุตกอล์ฟต่างๆนานาเนี่ย ในส่วนนี้เนี่ยผมว่าเราคงต้องรอไปเล่นกันตอนที่ตัวเกมเต็มปล่อยออกมาให้เราได้เล่นกันนะครับว่ามันจะมีโหมดใหม่อะไรที่มันน่าสนุกบ้างนะ แล้วก็ในส่วนของ perk นะครับ ในภาคนี้เนี่ยจะมีการเพิ่ม perk ใหม่เข้ามาอีก 4 รูปแบบ ประกอบไปด้วย Poacher นะครับ ก็คือจะเป็น perk ที่ช่วยให้ตัวผู้เล่นเนี่ยจบสกอร์ในกรอบเขตโทษได้ดียิ่งขึ้นนะครับ Light Passes นะครับ ก็คือจะเป็น perk ที่ช่วยให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยสามารถควบคุมบอลที่เราจ่ายออกไปให้เขาได้ง่ายยิ่งขึ้น Interceptor เนี่ยก็คือจะเป็น perk ที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถดักบอลแล้วก็ทำลายจังหวะการจ่ายบอลหรือว่ายิงประตูของฝั่งตรงข้ามได้ดียิ่งขึ้นนะครับและสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือ Chase Down มันจะเป็น perk ที่ช่วยให้เราเนี่ยวิ่งไล่ press คู่แข่งได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับในจังหวะที่เสียการครองบอลจากตัวไป มันจะมีระยะเวลาที่ perk เนี่ยจะทำงานประมาณ 40 วินาทีในเกมนะครับที่ตัวละครของเราเนี่ยจะวิ่งได้เร็วขึ้นแล้วก็ไล่บีบได้ไวยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของการ drop in ในภาคนี้เนี่ยนะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากอยู่นะครับระยะเวลาในการเล่นในแต่ละครึ่งเนี่ยมันจะถูกลดลงมาเหลือแค่ครึ่งละ 4 นาทีในเวลาจริงๆ เท่ากับว่าเกมเกมหนึ่ง90 นาทีเนี่ยนะครับมันจะใช้เวลาแค่ 8 นาทีเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจบลงด้วยผลเสมอเนี่ยนะมันจะเป็นการเล่นในโหมด Golden Goal ไปเลยนะครับก็คือใครยิงได้ก่อนชนะไปเลยนะครับสำหรับในการ drop in เนี่ยนะแล้วก็ในการ drop in ในภาคนี้เนี่ยนะครับมันจะมีการอัปเดตสนามกับชุดแข่งใหม่ๆมาให้เราได้เล่นกันอีกนะครับและนอกจากนี้เนี่ยหลังจากที่จบเกมการแข่งขันแล้วเนี่ยนะครับตัวเกมในภาคนี้เนี่ยก็ยังจะมีการแสดงในส่วนของ Top Performers นะครับโชว์ผลงานว่าเราหรือว่าเพื่อนๆในทีมของเราคนไหนเนี่ยมีส่วนร่วมในจังหวะไหนของเกมได้มากที่สุดนะครับก็จะคล้ายๆพวก Battlefield เวลาเล่นจบแต่ละเกมเนี่ยแหละครับและส่วนสุดท้ายเลยนะก็คือ Gameplay Change นะครับ ในส่วนของ Gameplay ในภาคนี้เนี่ยผู้เล่นที่เล่น Pro Clubs บนเครื่อง Next Gen และก็ PC เนี่ยนะครับก็จะได้รับประสบการณ์ในการเล่น FIFA 23 Pro Club ด้วยระบบ Hypermotion 2 แบบเต็มรูปแบบเลย แล้วก็จะมีการเอาระบบ Match Day Experience เข้ามาใช้ร่วมกันด้วยนะครับ ระบบ Match Day Experience เนี่ยมันคือระบบที่มีการปรับปรุงในส่วนของสนามหญ้าตาข่ายหรือว่าเสียงเชียร์ต่างๆ พวกนี้เนี่ยให้มันดูยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีการเอา AR Replays เข้ามาใช้นะครับ หรือว่าถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยเนี่ย มันคือตัวเลข stat ต่างๆ ที่จะเอามาฉายให้ดูในภาพช้าจากจังหวะที่มีโอกาสทำประตูนะครับ แบบในภาพตัวอย่างนี้เลยนะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่อยากดูรายละเอียดในส่วนของ Gameplay Deep Dive เนี่ย ก็ลองกดที่มุมขวาบนไปดูได้เลยนะครับ ผมอะเคยเล่าให้ฟังทั้งหมดแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของการ cross play เนี่ยนะครับก็อย่างที่เรารู้กันเลยนะครับในตอนนี้นะว่า Pro Clubs เนี่ยมันยัง cross play ไม่ได้นะครับแต่ว่าทางทีมงานเนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปนะครับใน Pitch Note นี้เนี่ยมันมีการแจ้งเอาไว้แบบชัดเจนเลยนะครับว่าทางทีมงานเนี่ยมีแผนสำหรับการอัปเดตในส่วนของการ cross play ในอนาคตครับผมแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะมีการอัปเดตเข้ามาเมื่อไหร่นะแต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับที่อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ยังเห็นภาพอยู่นะว่าการ cross play ใน Pro Clubs เนี่ยมันก็น่าจะตามมาอีกทีหนึ่งครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับแบบที่ผมเนี่ยบอกเอาไว้ตอนแรกเลยนะว่ามันก็ไม่ได้ว้าวเท่าที่ควรนะครับแต่ผมมองว่ามันเป็นการปรับปรุงที่ค่อนข้างจะอิงไปตาม feedback ของผู้เล่นมากกว่านะครับและในส่วนของการ cross play เนี่ยเราเนี่ยก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทางทีมงานเนี่ยจะอัปเดตเข้ามาให้เมื่อไหร่นะแต่จากข้อมูลที่ผมอ่านๆใน Pitch Note แล้วเนี่ยผมว่านะเขามีแผนงานในใจแล้วแหละครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยนะผมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะสวัสดีครับ